สวัสดีครับผมน้องยักษ์ปันสุขวันนี้อยากจะมาแบ่งปันพี่ๆทุกท่านว่าเมืองปันสุขที่ทุกคนอาศัยอยู่นั้นมีอะไรบ้างนะไปดูกันเมืองปันสุขบริมาณงานโดยบริษัท k คโฟคอมมูนิเคชันจำกัดโดยมีความมุ่งมั่นที่จะสร้างงานสร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้กับพี่น้องชาวไทยเมืองปันสุขจึงเ,เกิดขึ้นเพื่อเป็นศูนย์กลาง ที่จะรวบรวมสินค้าและบริการเพื่ออนวยความสะดวกให้กับทุกท่านอีกทั้งเรายังสามารถเชื่อมต่อและส่งความสุขกันได้ด้วยสัญญาณมือถือค่ายฟิลซึ่งจะทำให้การทำธุรกรรมออนไลน์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นการโอนจ่ายการชำระเงินหรือการเบิกถอนค่าคอมมิชชั่นเป็นเรื่องง่ายที่สามารถทำได้ทันทีแบบไม่มีสะดุดเมืองปันสุขยังมีเป้าหมายที่จะต่อยอด ส่งเสริมการสร้างอาชีพด้วยการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ที่พร้อมจะให้พี่น้องชาวไทยสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้โดยไม่ต้องมีหน้าร้านอีกทั้งเรายังมีเมืองสายไลยที่ให้ทุกคนสามารถจัดจำหน่ายสินค้าต่างๆแบบครบวงจรแก่ผู้บริโภค เรายังร่วมมือกับพันธมิตรเพื่อนำสินค้าชั้นนำมาจำหน่ายเพื่อสร้างความหลากหลายบนแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็นสินค้าจากแบรนด์ี i ยวมียอนอา์กิสมาร์ทโฟนและคิงวายอินชูรันเราจะพัฒนาแพลตฟอร์มต่อไปแบบไม่หยุดยัง้งเพื่อให้กลายเป็นศูนย์รวมสินค้าหลากหลายประเภทเพื่อให้ครอบคลุมทุกความต้องการที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เมืองปันสุกแห่งนี้เราจะเรียกทุกท่านที่เป็นพลเมืองปันสุขว่นนาดินเ,น,นเลอร์ุกด่า ER, น ล้วนเป็นคนสำคัญที่ผลักดันที่เมืองนี้พัฒนาและเติบโตอย่างต่อเนื่องโดยดิเลอร์มีความเชื่อมั่นว่าโครงการเมืองปันสุขจะเป็นศูนย์รวมความต้องการและเครื่องมือต่างๆของนักธุรกิจทุกใหม่บนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่จะตอบสนองความต้องการที่ทันสมัยให้รวมอยู่ในที่เดียวอีกทั้งยังจะต่อยอดและเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทางการตลาดทั้งในประเทศและพัฒนาให้ัะเทียมกับกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย ความสำเร็จจะเกิดขึ้นได้นั้นจินเล์สุขท่านที่เป็นดังถูนบริการจะต้องทําหน้าที่รักษาภาพลักษณ์และความน่าเชื่อถือของธุรกิจเอาไว้ สร้างความประทับใจให้เกิดขึ้นกับลูกค้าด้วยการให้บริการที่มีคุณภาพการเสมอต้นเสมอปลายสร้างความอบอุ่นเป็นมิตรและความคุ้นเคยเพื่อสร้างฐานลูกค้าที่แข็งแกร่งจากจุดเริ่มต้นเมื่อปีที่แล้วเมืองปันสุกเติบโตและได้รับความนิยมมากขึ้นอย่างต่อเนื่องมีเป้าหมายที่จะประสบความสําเร็จไปกับดิลเลอร์ทุกท่านเราไม่หยุดอยู่เพียงแค่สร้างธุรกิจเท่านั้นเรายังจัดตั้งกลุ่มเครดิตยูเนียนครอบครัวซิมปันสุกและสมาคมชาปนกิจสงเคราะห์ขึ้นมาเพื่อเป็นสวัสดิการให้แก่ดิลเลอร รวมไปถึงครอบครัวของดินเลอร์อีกด้วยในอนาคตอันใกล้นี้ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นเพื่อให้ดินเลอร์ทุกท่านได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมกันสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาเพื่อนําไปใช้ให้เกิดประโยชน์ร่วมกันในครอบครัวเมืองปันสุกเมื่อนําทุกสิ่งมาประกอบรวมกันก็จะเติมเต็มให้เมืองปันสุกแห่งนี้มีความสมบูรณ์ครอบคลุมกันให้บริการบนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่สามารถใช้งานได้หลากหลายและครบวงจรหรือให้พร้อมสําหรับการขยายตลาดออกไป ทั้งในและต่างประเทศกล้าที่จะเป็นผู้นำมุ่งสู่อนาคต be the leader be the future